สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Gen Z Reporter การเตรียมพร้อมรับมือในวัยสูงอายุ ถือเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกวัย ดิฉันและเพื่อนๆ ได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามถึงการเตรียมตัวรับมือกับชีวิตในวัยสูงอายุ ในชุมชนพวกแต้ม จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามรายงานจากพวกเรา นิสิตภาควิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร
เนื่องจากในอนาคตคลื่นยักษ์เบบี้บูมกำลังใกล้จะถึงเกาะสูงอายุ และคลื่น X คลื่น Y ก็กำลังตามมาติดๆ แน่นอนว่าการเข้าสู่เกาะสูงอายุนั้นมีผลกระทบบางอย่าง เราไปดูกันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อก่อนนี้มันก็หนุ่มนะ หนุ่มแล้วมีกำลังวังชาเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมี ไม่ค่อยสบาย
กำลังเงิน กำลังกาย <laughs> จากได้เยอะก็เป็นน้อยลง
กระดูกเสื่อมมาอีกแล้ว
ก่อนนี้แข็งแรง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อายุมากขึ้นอย่างมันก็มีเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่เราดูแลเราของเรามาดีอยู่แล้วเนาะ วางแผนไว้ให้ดี
วางแล้ว
ก็
มีแผนวางไว้อยู่
เรามีอยู่แล้ว
ไม่ได้วางอะไรเลย
ไม่ใช่ละ เพราะว่าเราออกจากทำงานรักษากิจมาเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งการเงินของลุงเนี่ยไม่มีปัญหาตั้งแต่นานมาแล้วเพราะเราทำงานอยู่เราก็มีการเก็บหอมรอมริบอยู่แล้วเนาะ
มาเราก็อาจจะทำงานแบบ อยู่กับบ้านไงหัตถกรรมบ้างอะไรบ้าง ทำแต่ก็ทำขายได้หลายชิ้นนะทำกระเป๋าหนังบ้างกระเป๋าผ้าบ้างอะไรเงี้ยเย็บปักถักร้อยก็ทำ คือมันเพลิดเพลินอ่ะมันทำไปแล้วมันเพลินมันไม่เราไม่เครียดว่าวันนี้เราต้องเสร็จนะหรือไม่เสร็จอะไรทำไปเรื่อยๆมันก็สนุกกับงาน
ก็ ตอนแรกก็จะทำงานพวก ฟรีแลนซ์หรืออะไรที่ตามฝันไปก่อนนะครับแล้ว พอหลังจากนั้นก็จะไปสอบเข้ารับราชการครับให้มีเงินบำนาญ จะได้มี รายได้ตอนอายุหลังเกษียณไปครับ
ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วก็คิดว่าจะออมเงินตั้งแต่ตอนนี้ไป เรื่อยๆก็เริ่มออมไปเรื่อยๆค่ะ
วางไว้คิดไว้แต่ทำไม่ได้กำลังเงินไม่พอ
เราก็อยากสบายเราก็อยากทำอะไรที่มันดีๆนะทำค้าขายที่มันดีๆอ่ะแต่เรา ก็มันไม่มี ทุนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อย่างก็พ่อพวกเด็กเขาก็ทำราชการแต่ว่า เงินเดือนนะมันก็ไม่ก็เงินเดือนนะ ลูกเรียนเยอะ มันก็ คือก็ได้ทำนาอย่างเดียว ทำนาตอนนั้นก็ราคามันก็ถูกใช่ไหมข้าวอ่ะ มันก็ไม่ก็มันก็พอมีพอกินแต่ถามว่ามันรวยไหมมันไม่รวย
การเตรียมตัวรับมือกับวัยสูงอายุ ต้องอาศัยทั้งสุขภาพที่ดี เงินออมที่พร้อม และแนวทางในการสร้างทัศนคติที่ดีให้กับตนเอง เพื่อให้ใช้ชีวิตสูงวัยอย่างมีคุณค่า และมีความสุข ซึ่งปัจจุบันไม่ใช่แค่วัยทำงาน หรือวัยผู้ใหญ่เท่านั้นที่เตรียมพร้อม ยังมีกลุ่มวัยรุ่นอีกจำนวนไม่น้อย เริ่มหันมาเตรียมตัวและให้ความสำคัญกันมากขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ